สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่รอบรู้
สวัสดีครับน้องเหมือนแพรสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมพี่รอบรู้และน้องเหมือนแพรในรายการทางลัดทางเลือกครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเส้นทางต่างๆในกรุงเทพ คุณผู้ชมจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วขึ้น ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นการช่วยลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับนอกจากทางลัดและก็ทางเลือกใหม่ๆนะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้ก่อนใครแล้วยังมีข่าวสารการจราจรที่นำมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เลยล่ะครับ
ค่ะพี่รอบรู้แล้วในสัปดาห์นี้พี่รอบรู้มีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
ครับน้องเหมือนแพรแต่ก่อนที่เราจะไปออกรบเอ้ยไปออกเดินทางกันนะครับพี่เรารู้ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการเดินทางด้วย บี ที เอส มาฝากกันนะครับซึ่งการเดินทางด้วย บี ที เอส นะครับจะแยกเดินทางเป็นสองสายด้วยกันนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งครับสายสุขุมวิทซึ่งจะใช้บริการจากแบริ่งไปถึงหมอชิดนะครับเส้นทางการเดินทางนั้นนะครับจะเริ่มจากบริเวณสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดผ่านแยกบางนามาตามถนนสุขุมวิทถนนเพลินจิตถนนพระรามหนึ่งถนนพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเข้าสู่ถนนพหลโยธินนะครับและก็ไปสู่สนามเป้าสะพานควายสิ้นสุดที่ เจ เจ หรือว่าสวนจตุจักรนะครับทำให้สายสุขุมวิทนั้นจะมีระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณ ยี่สิบสองจุดสองห้า กิโลเมตรมีทั้งหมดคือ ยี่สิบสอง สถานีนะครับรวมสถานีสยามด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมต่อมานะคะก็คือสายสีลมค่ะ ซึ่งจะเริ่มให้บริการจากสถานีบางหว้านะคะ ไปจนถึงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ โดยเริ่มจากถนนราชพฤกษ์ตัดกับถนนเพชรเกษม ไปตามเส้นทางถนนราชพฤกษ์ค่ะ ผ่านแยกถนนราชพฤกษ์ตัดกับถนนวุฒากาศ ผ่านแยกรัชดา ตลาดภู ผ่านแยกตากสินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานตากสินไปตามถนนสาทรเลี้ยวซ้ายเข้าถนนช่องนนทรีค่ะ ผ่านไปถึงถนนสีลมนะคะ นั่นก็คือสถานี บี ที เอส สีลมนั่นเองค่ะ เมื่อเรานั่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปที่สถานีสยามสแควร์ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็คือถนนพระรามหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเรานั่งไปถึงสุดสายนะคะ เราจะไปที่สถานีที่มีชื่อว่าสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ นี่ก็คือเส้นทางของ บี ที เอส สายสีลมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม
ครับผมโดยโครงสร้างของทางวิ่งรถไฟฟ้านั้นนะครับจะมีลักษณะเป็นทางยกระดับวางบนเสาเดี่ยวครับซึ่งทั่วไปจะสร้างอยู่ในเกาะกลางถนนทางยกระดับนี้กว้างประมาณ เก้า เมตรอยู่สูงจากพื้นโดยทั่วไปประมาณ สิบสอง เมตรเป็นคอนกรีตหล่อสำเร็จแบบชิ้นส่วนมาประกอบกันทีละช่วงเสานะครับมีรอยต่อแบบ dry joint และยึดด้วยลวดแรงดึงสูงแบบภายนอกอยู่ภายในช่องว่างของ segment ครับสาเหตุที่เลือกใช้ระบบการก่อสร้างแบบนี้นะครับเนื่องจากวิธีดังกล่าวนั้นมีความรวดเร็วในการติดตั้งและหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อการจราจรที่คับคั่งในเมืองสำหรับเสารองรับทางยกระดับสร้างด้วยคอนกรีตมีความกว้างประมาณ สอง เมตรมีระยะห่างช่วงเสาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เมตรครับ
โอ้โห ฟังแล้วมึนตึ๊บไปเลยค่ะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมคะ ถึงการก่อสร้างเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนอะไรเพียงไหนนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทำให้การเดินทางของเราในปัจจุบันนี้นะคะ สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ลดปัญหาการจราจรติดขัดได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับน้องเหมือนแพรได้รับความรู้เกี่ยวกับ บี ที เอส กันไปพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่รอบรู้ ได้รับความรู้จนแบบโอ้โห สมองนี่อัดแน่นมากๆเลยนะคะ วิชาการเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ในช่วงท้ายวันนี้นะฮะเราจะส่งสาวสวยของเราน้องเหมือนแพรนั้นนะครับไปตะลุยกันที่ยูโนโมริออนเซ็นล่ะครับแต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับห้ามพลาดช่วงหน้าเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรารีบไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
กับแอปพลิเคชันดีๆอย่าง บี เอ็ม เอ Live Traffic นะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัยสำหรับแอปพลิเคชัน บี เอ็ม เอ Live Traffic นะครับจะแสดงผลเส้นทางของกรุงเทพมหานครให้คุณผู้ชมนะครับได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเรียกว่าทราบถึงสภาพการจราจรณขณะนั้นกันเลย
คุณผู้ชมคะแล้วด้านหน้านี่นะคะเราก็เข้าใกล้ความเป็นญี่ปุ่นขึ้นทุกทีแล้วนะคะ ดูบรรยากาศโอ้โหเป็นไม้แล้วก็มีป้ายเขียนว่ายูโนมอริค่ะคุณผู้ชม ชักจะอดใจรอไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
รู้หรือไม่ว่า ประชาชนทราบหรือไม่ครับว่าหากกระทำผิดกฎจราจรแล้วถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกจับหรือปรับและหากเราไม่ยอมหยุดรถหรือฝ่าฝืนนอกจากจะมีความผิดโทษฐานไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วนั้นยังถือว่ามีความผิดทางอาญาด้วยโดยพระราชบัญญัติจราจรทางบก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบเก้า วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจราจรทางบก พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดไว้ว่าหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งสั่งให้เคลื่อนย้ายหยุดหรือจอดอยู่โดยการกระทำนั้นฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจราจรทางบกตามที่กำหนดอาทิจอดรถในที่ห้ามจอดจอดรถกีดขวางการจราจรซึ่งเจ้าหน้าที่มีการเข้าไปแจ้งแล้วผู้กระทำความผิดยังคงนิ่งเฉยไม่ยอมเคลื่อนย้ายจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นหากเรากระทำความผิดก็ควรจะยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักนะครับพร้อมทั้งจะต้องเคลื่อนย้ายรถออกนอกพื้นที่ที่มีการออกข้อบังคับการจราจรด้วยเพราะหากฝ่าฝืนนั้นจะต้องมีโทษถึงจำคุกแต่อย่างไรก็ตามครับการใช้รถใช้ถนนนั้นพี่น้องควรตระหนักถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเป็นหลักด้วยเช่นกันนะครับ